สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกบอกวิธีการเล่นกิจกรรมหนึ่งนะ ไอกิจกรรมล่าสุดครับไปที่เป็นต่อสู้ครับ อันนี้ครับ ที่หลายคนมีปัญหากันนะเท่าที่ผมสังเกตเองนะ ก็คือด่านสองครับไอ้ด่านแน่วแน่เนี่ย เดี๋ยวย้อนกลับก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ที่หลายคนไม่ผ่านเนี่ยเพราะว่า turn ไม่พอนะแบบยังไงอะใช้ turn เยอะอย่างเงี้ย เอาจริงแล้วไม่ต้องชนะอย่างสมบูรณ์ก็ได้นะ รางวัลมันจริงๆอ่ะเอาแค่หกรอบพอนะสองนะ ถ้าสมบูรณ์แบบมันต้องห้าห้า turn ครับห้ารอบนะ นี่ครับแน่วแน่ เออเพชรอะไอได้เพชรอะเจ็ดรอบแต่ถ้าอยากได้แบบ ครบทุกชิ้นเลยนะก็คือหกรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเล่นยังไงนะให้ทันนะครับ อันนี้ใช้ตัวทดลองฟรีสองตัวครบเลยนะ อันนี้บับบังคับปรับนะไม่มีอะไร เอาดูทีมกัน ใช้ตัวทดลองนะดูฟรีสองตัว อ่าและสองตัวที่เหลืออันนี้ ผมพยายามมาตัวที่ทุกคนมีนะ นั่นคือเคอร์ต้านะครับแล้วก็ แอสตาอันนี้ต้องบังคับน่าจะน่าจะนะผมคิดว่านะผมไม่แน่ใจว่าคนที่ผ่านอ่ะ ใช้อีกสองตัวใช้ตัวอะไรกัน แต่สำหรับผมอ่ะผมใช้แอสตานะเอามาเล่น turn นะเพราะว่าปัญหาด้านเนี้ย ก็คือใช้ turn เกินนะ มาเริ่มเลย ด่านแรกบังคับจบภายในรอบเดียวนะ อย่าเกินนะครับ
支援開始いたします。
แต่หลักการของมันครับด่านนี้ สำหรับผมมันง่ายๆเลยคือ แช่แข็งครับ ไอ้ด่านเนี้ยไอ้ด่านเนี้ย ต้องแช่แข็งพอแช่พอมันติดแช่แข็งแล้วเนี่ยเราจะตีแรงขึ้นนะ ให้เราทำลายเกาะนะเน้นเน้นที่ทำลายเกาะเลย
決断の時で。礼儀がなってないわ。
พอแช่แข็งมันจะตีแรงเห็นไหมครับดูไอ้ต้าเห็นไหมเทียวตายเลยสองหมื่นกว่า
くだらない。
พยายามเน้นทำลายเกาะให้มันติดแช่แข็งนะครับอย่างที่บอก
それじゃあダメだよ。はっ、くるくる。私が誰だか。こんな大きなダイヤモンドあげるね。おや、くるりん。
เรียบร้อยครับ ด่านแรกมาครับต้องต้องจบภายในแบบ turn เดียวนะ ต่อไปเลือก buff เลือก buff อันไหนดี ให้เลือกอันแรกนะครับ อาร์มบาร์นะ เหมือนเดิมเลย เน้นทำลายก้อนน้ำแข็งนะครับ
まだ優勢ではありません。
ให้มันเกาะแตกและแช่แข็งเนี่ย
くるくる。
引けば見逃そう。
くるりん。
この月下で全てを照らさん。
โอเคบอสแช่แข็งแล้ว
月光を剣とす。
くるくる。
ตีไปประมาณลดเลือดบอสลดไปมันเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
รีบทำลายเกาะครับ เวยแข็งแล้ว
おや？くるり
แข็งต่อ
ん。怖くない。それ。私が誰？こんな大きなダイヤモンドあげるね。
เรียบร้อยจบครับ อันนี้บัฟนะครับ ให้เลือกพลังงานสูงสุดนะ อ่าเท่าที่สังเกตนะครับก็คือ พอถึงรอบที่สามแล้วนะจำนวนรอบสะสมมันต้องไม่เกินสามนะ เห็นได้จะยากหน่อยนะ มันมันถึกอะถ้าเราไม่แช่แข็งเลยอะ
まだ優勢ではありません。おや？敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。くるくる。私が誰だか。こんな大きなダイヤモンドあげるね。
พอมอนแช่แข็งเยอะๆอย่างเงี้ยเราใช้แอตตายิงกระจาย นะมันจะโดน damage เยอะทุกตัวไง
私がこれ誰かな。
เนี่ยดูนะ เล็งๆหน่อย
すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
เอา turn หน่อยเอา turn
くだらない。
敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
เดี๋ยวใช้ตีเปล่าก่อน แช่แข็งแล้วครับ
感謝してね。
ตีมาพอดีนะ
全てを照らさん。月光を剣とす。この月下で全てを照らさん。
くるりん。
この
อันที่รัวๆครับ
全てを照らさん。
ตีต่อเลย
月下で。
นี่แหละเหตุผลที่ต้องฟื้นพลังงานนะ และใช้รัวๆเลย
敵ターゲット。
อ่ะเรียบร้อยครับ แน่ครบหกเทิร์นนะหกรอบนะ โอ้สี่เลยครับ <laughs> เห็นไหมฮะ ก็สรุปนะครับก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะไอ้ด่านสองอ่ะให้เน้นทำลายก่อให้แตกนะเพื่อให้มันติดแช่แข็งครับ พอมันติดแช่แข็งอ่ะเราจะตีแรงขึ้นเยอะเลยครับ ยิ่งมีเฮอร์ต้านะนะแช่แข็งหมู่อ่ะเวลาเฮอร์ต้าหมุนอ่ะมันจะโดนทุกตัวไงแล้วลดเลือดลดเยอะไงตอนเวลาติดแช่แข็ง ก็ประมาณนี้นะลองเอามาเล่นกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ